ตลาดเสร็จแล้วนะครับ เปิดใหม่ริมน้ำทะเลนี่ นี่นะ รถ นี่ดูเลยท่าเทียบเรือเหมือนคล้ายๆท่าเทียบเรือเลย ทำใหม่ ใหญ่กว่าเดิมเนี่ยทะเล
ทำดีอ่ะ
ล้อมเลยนะ ยืดมาในถนนอยู่นู่น นี่ถนนเห็นไหม ก็เรือน้ำโอ้น้ำลมเย็นนั่งกินตรงนี้ได้ นั่งกินนี่มีนั่งกินได้นะโต๊ะก็ซื้อมากิน โอ้ลมเย็นเพลินๆน้ำโมหน้ามาน้ำโม
ชิลชิลชิล
ชิลอยู่นะ
เออ
ลมเย็นดีตรงนู้นอึดอัด เห็นนะ
อันนู้นมันร้อนด้วยไม่มีที่นั่น
นู่นร้อนลมร้อนแรงลมก็ไม่เป่า
เออ อันนี้มันยื่นมาในทะเลมันแบบได้ลมดี
ใช่นี่ของทะเล
อากาศดีมาก
มาใหม่ของทะเลลืมเลย
แต่หมึก
นี่หมึกน่ากินสามร้อย
ระวังเรื่อง
นี่ชิวชิวมามากับแม่นะแม่ แม่ก็เดินซื้อของ อาหารน่าจะเหมือนแถวนู้นนะแม่นะ
ซื้อซื้อซื้อนี่เลย
เดี๋ยวดิดูก่อนสิรอบหนึ่ง
หอย เดี๋ยวเราเอาหอยไปโลนึงโอ้อยากกินหอยไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเอาหอยโลนึง
เออนี่ไงหอยจ้อ อืมนี่ไงหอยจ้อเออเดี๋ยวมาซื้อร้านนี้ โอเค ของขายก็เนี่ยคนเดินเต็มเลยนะเนี่ยเห็นไหม ของกินอาหารทะเล อืมราคา ปูปูไม่ใช่ปู อืมราคาทั่วไปเนาะไม่รู้ถูกแพง ปูดอง อืมปูดอง แมงดานะแมงดาแมงดาครับผม โอ้โหเห็นแล้วน้ำลายหกเลยเฮ้ย กุ้งดองน้ำปลา ปูขีดร้อยห้าสิบถุงละเหรอ น้ำโมกินอะไรนะน้ำโม แหมเดินเพลินเพลิน ตลาดนี่ตรงนั้นเป็นทะเลหมดเลยนะทะเลอยู่ซ้ายขวาหมดเลยอันนี้เหมือนยืดออกมา เนี่ยดูเด็เห็นนะ
หอยนางรมด้านนี้ได้จ้า
ทะเลมันยืดมันใหม่อยู่เลย คนเยอะอยู่นี่ขนาดวันจันทร์นะครับเนี่ยหยุดชดเชย ตรงนู้นที่เก่ารู้สึกว่ามันจะอึดอัดร้อนไปหน่อย ตรงนี้เออสะอาดสะอาดจัดเป็นระเบียบ ตรงตรงหอยร้อย สนใจไหม อืม โอเค ก็ลองมาดูนะครับ เยอะแยะตะแปะไก่ เพลินๆแม่กับน้องสาวเดิน เดินสองคน ของกินเยอะแยะหมดอะ ลายตาโอเคขอบคุณครับแค่นี้ก่อนละกันครับเดี๋ยวเดินดูของก่อน